สำหรับคู่นี้เนี่ยหวานฉ่ำสุดๆนะคะคุณผู้ชมสำหรับพี่นุ่นศิรพันธ์แล้วก็พี่ท็อปพิพัฒน์นะคะเพราะว่าเผลอแป๊บเดียวเนี่ยก็ครบรอบแต่งงาน 8 ปี แล้วก็เป็นแฟนกันมาครบ 16 ปีแล้วนะคะแต่ทั้งคู่ก็ยังใจแข็งค่ะบอกว่ายังไม่คิดมีทายาทค่ะ หลังจากที่คู่รักมาราธอนนุ่นศิรพันธ์กับท็อปพิพัฒน์ได้แต่งงานใช้ชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา 16 ปี จนก็ผ่านอุปสรรคกันมาแล้วมากมายนะคะล่าสุดได้เจอทั้งคู่ค่ะก็เผยว่าเคยมีเหตุการณ์ที่ทำให้สาวนุ่นเนี่ยต้องเสียน้ำตาต้นเหตุมาจากการที่หนีเที่ยวกับเพื่อนส่วนทางนุ่นก็บอกค่ะว่ารับบทเป็นผู้ถูกกระทำทุกเรื่องแต่ก็ไม่เคยต่อว่าซึ่งสามีเขาก็ไม่รอช้านะคะรีบยกมือขอโทษกลางวงสัมภาษณ์เลยพร้อมกับถือโอกาสย้ำชัดนะคะถึงเรื่องทายาทด้วยบอกว่าไม่พร้อมจะมีแน่นอนค่ะ
ผมก็บอกนุ่นว่าเดี๋ยวผมไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนนะแป๊บเดียวนะ ก็ออกไปประมาณสัก5 ทุ่มอ่ะ น่าจะกลับมาถึงห้องประมาณ ตี 4นะพอเห็นเต็มหน้าปุ๊บแล้วน้ำตาหยดเหมือนแบบ พ่วงกับสั่งเงี้ยว่าน้ำตาหยดช็อตนี้นะเงี้ย อันนั้นโหดสุดละ คืออันนั้นเป็นครั้งเดียวที่แบบทำแล้วแบบว่าเมื่อกี้ที่ถามไงว่าเคยแบบทะเลาะกันแล้วเขาร้องไห้ไหมอันนี้คือแบบหนีเที่ยว
ขอใช้พื้นที่สื่อนะคะหน้าศิลปาเป็นคนดุเฉยๆจริงๆเป็นผู้ถูกกระทำทุกเรื่อง
จริงเหรอเป็นนางเอกใช่ไหม
ฉันเนี่ยไม่เคยได้ด่าใครเลยไม่เคยได้แบบพูดใครเลยไม่เคยได้เกี้ยวกาดใส่ใครเลยมันแค่ในละครชีวิตจริงมีแต่คนโขกสับอยากจะแอบเอากล้องไว้ในห้องให้เห็นเลยว่าเราเนี่ยคือผู้ถูกกระทำท่านหนึ่ง
ขอโทษนะครับขอโทษครับ ขอโทษก็ผิดไปแล้วครับ
ก็อยู่ด้วยกันมา16 ปีแล้วค่ะ
ยาวนานมาก
ยาวนานค่ะ